สวัสดีครับ คลัสเตอร์วัยทำงานศูนย์อนามัย ยี่สิบสอง ยะลานะครับ วันนี้เราจะมีการแนะนำวิธีการยืดเหยียดกล้ามเนื้อนะครับ แบบคีตะมวยไทยนะครับ ท่าที่หนึ่งนะครับ หมัดตรงนะครับ ให้ทุกคนตั้งการ์ดขึ้นมาครับ คราวนี้เหยียดแขนที่สุดนะครับ เหยียดแขนซ้ายก่อนนะครับ สลับซ้ายขวา เหยียดแขนที่สุดนะครับ บิดลำตัวเล็กน้อยนะครับทำด้วยกัน แปด ครั้งนะครับ พร้อมแล้วนะครับ ปฏิบัติ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ท่าที่สองนะครับ หมัดตัดนะครับ กวาดหมัดไปข้างๆนะครับ ให้แขนของเรานะครับ ตั้งตั้งฉากกับพื้นนะครับ กลับมานะครับ สลับซ้ายขวานะครับ ทำด้วยกัน แปด ครั้งนะครับ พร้อม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ท่าที่สามนะครับ หมัดเสยขึ้นมานะครับ ให้ทุกคนนะครับ กวาดแขนขึ้นมานะครับ จากข้างล่างขึ้นมาข้างบนนะครับ สลับซ้ายขวานะครับ พร้อมแล้วนะครับ แปด ครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ถ้าเราไปนะครับ ศอกตัดนะครับ ตีศอกมาข้างหน้านะครับ ให้ทุกคนนะครับ แบมือออกนะครับ จากนั้นตีศอกมาข้างหน้า สลับซ้ายขวา ให้ศอกตั้งฉากกับพื้นนะครับ แปด ครั้งนะครับ ถ้าพร้อมแล้วนะครับ เริ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ถ้าต่อไปนะครับ ตีศอกไปด้านหลัง หรือศอกกระทุ้งนะครับ ให้ทุกคนนะครับ ตีศอกไปด้านหลังนะครับ สลับซ้ายขวา แปด ครั้งนะครับ พร้อมแล้ว เริ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ถ้าต่อไปนะครับ ศอกเสยนะครับ ตีศอกมาข้างบนนะครับ ให้ศอกชี้ไปข้างบนนะครับ สลับซ้ายขวา พร้อมแล้วนะครับ แปด ครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ถ้าต่อไปนะครับ ตีเข่ามาด้านหน้านะครับ ให้ทุกคนนะครับ ยกเข่าขึ้นมานะครับ ดันสะโพกมาข้างหน้าเล็กน้อย ให้ไปเท้าชี้ลงมาข้างล่าง สลับซ้ายขวา แปด ครั้งนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ถ้าต่อไปนะครับ เตะตรงนะครับ ให้ทุกคนนะครับ ยกขาขึ้นมาข้างบน คราวนี้เตะมาตรงๆด้านหน้าเลยนะครับ สลับซ้ายขวา พร้อมแล้วนะครับแปดครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ท่าต่อไปนะครับ เตะข้างนะครับให้ทุกคนบิดลำตัวข้างๆเล็กน้อยจากนั้นยกเข่าขวาขึ้นมาครับ เตะมาด้านข้าง สลับซ้ายขวานะครับแปดครั้ง เริ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ท่าต่อไปนะครับถีบตรงนะครับให้ทุกคนนะครับ ยกเท้าขึ้นมานะครับจากนั้นถีบมาด้านหน้านะครับให้ส้นเท้าชี้มาด้านหน้าสลับซ้ายขวา แปดครั้งนะครับเริ่มหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะครับและทั้งหมดนี้เป็นการยืดเหยียดกล้ามเนื้อแบบคีตะมวยไทยนะครับเพิ่มกิจกรรมทางกายและลดพฤติกรรมเนือยนิ่งกันนะครับยืดเหยียดง่ายๆทำได้ทุกวัน เย้